จะไปเที่ยวคนเดียวกันค่ะ มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงทุกคนสถานที่เราจะไปนะคะ ก็คือตลาดน้ำคลองลัดมะยมค่ะคือจริงๆวันนี้อยากไปตลาดน้ำมากเนยตื่นมาก็ประมาณแบบ สิบเอ็ดโมงแล้วอะทุกคนบังเอิญว่ามันเป็นวันอาทิตย์พอดีค่ะ ในหัวก็เลยแบบเฮ้ยตลาดน้ำต้องมาละอาบน้ำแต่งตัวก็ประมาณบ่ายโมงค่ะทุกคน จากนั้นเราก็ขับรถมาค่ะประมาณ ยี่สิบ นาทีก็ถึงแล้ว เริ่มต้นด้วยเจ้าแรกนะคะ ที่เราเดินมาก็คือหอมมาก น้องคือบ้าบิ่นค่ะทุกคนหอมกรอบอร่อย สิบ เต็ม สิบ เลย อร่อยแบบหยุดกินไม่ได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภายในของตลาดคลองลัดมะยมนะทุกคน ไปเจอฝักบัวค่ะ ก็เลยซื้อมาด้วย คือตลาดเนี้ยเนยเคยมาเดินตอนเด็กๆค่ะ ก็จำได้ว่ามันมีของขายค่อนข้างเยอะ จริงๆการมาที่คนเดียวไม่ได้แปลกนะทุกคนแต่ว่าครั้งเนี้ยมันเป็นการเที่ยวแบบตลาดน้ำไง ซึ่งแบบไม่เคยมาคนเดียวอยู่แล้ว ปกติการเที่ยวตลาดน้ำเนี่ยก็จะมากับครอบครัวใช่ไหมหรือว่าแบบเออกับเพื่อนอะไรอย่างงี้ ครั้งนี้มาคนเดียวมันก็แปลกนิดนึงค่ะ มาประมาณบ่ายๆเหมือนเขาจะเริ่มเก็บของกันแล้วค่ะ ตอนแรกเนยคิดว่าตลาดมันเล็กมากเว้ยจริงๆคือเนยแบบเดินทะลุทะลุทะลุแล้วของขายเยอะมากมันแบ่งเป็นโซนค่ะทุกซึ่งไปกับครอบครัวแน่นอนเลยว่ามันต้องอิ่มหนำสำราญ แต่ด้วยความมาคนเดียวก็ใช้คนละครึ่งเอาละกันต่อกันร้านที่สองค่ะเนยมาซื้อขนมเบื้องนะคะ เจ้านี้ก็คือทีเด็ดคือหอมมาแต่ไกลเลยทุกคนมีทั้งไส้เค็มแล้วก็ไส้หวานค่ะมาอีกนิดรู้สึกหิวน้ำมากก็เลยไปซื้อน้ำค่ะเป็นโกโก้นะตอนที่เนยกำลังถ่ายขนมเบื้องใช่ไหมทุกคนคือมีฝรั่งคนหนึ่งอะเดินเข้ามาถามเนยค่ะว่าแบบอันเนี้ยคืออะไรมันคือขนมอะไรอย่างเงี้ยเราก็ present แต่ว่าก็คือโง่อังกฤษไงเขาก็แบบเออเข้าใจแล้วเขาก็ยิ้มให้เราจริงๆแค่นี้เรารู้สึก happy แล้วนะจะบอกว่าวันที่เนยมาต่างชาติค่อนข้างเยอะเลยค่ะเขาก็มาเที่ยวมาล่องเรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนนี้เราก็นั่งพักกินน้ำสักแป๊บหนึ่งก็เห็นคุณป้านะคะ แบบพายเรือมาเป็นผักสดๆค่ะกำละห้าบาทสิบ บาทค่ะโอเคเราก็เลยจัดมาเลยค่ะ นี่อันนี้ก็เป็นขนมเบื้องค่ะทุกคนมันน่ากินมาก เสร็จแล้วนั่งกินน้ำสักพักเออคุณป้าร้านขายน้ำเนี่ยเขาก็มาถามเราว่าแบบเออหนูมากับใครหนูมากี่คนอะไรอย่างงี้เราก็บอกว่าเออเรามาคนเดียวค่ะเราก็ถามคุณป้าว่าเออเนี่ยคุณป้าคะแบบเรือเนี่ยมันออกกี่โมงมันออกยังไงมันขับยังไงอะไรอย่างเงี้ยขับเป็นรอบยังไงราคาเท่าไหร่พูดเสร็จสรรพคุณป้าก็บอกว่าเออเนี่ยฝากของไว้ได้นะหนูหนูไปล่องเรือเลยเนี่ยมาคนเดียวมาครั้งเดียวเอาให้คุ้มไปเลย ตอนแรกเราก็แบบว่าเฮ้ยชั่งใจว่าแบบเออจะไปดีไหมสักพักแกก็เรียกคุณลุงที่ขายตั๋วเรือทุกคนแบบเออหนูไปเลยเนี่ยห้าสิบบาทโอเคเราก็แบบโอ้ห้าสิบบาทเออก็น่านั่งอยู่เนาะบอกว่าปกติเนี่ยก็จะมีแบบพาแวะไหว้พระนะคะ หรือว่าแบบพาแวะตรงสวนกล้วยไม้ด้วย ด้วยความที่แบบมันค่อนข้างเย็นแล้วนะ คนเนี่ยจะไม่ค่อยมีแล้วแกก็เลยมาลดราคาค่ะ ปกติรอบละแบบเจ็ดสิบ ร้อยห้าสิบอะไรอย่างเงี้ย ครั้งนี้รอบละ ห้าสิบ เออไอเราก็นั่งค่ะ ก็เป็นการนั่งเที่ยวชมครั้งแรกนะ แบบเออมันก็ดีนะ feel มันได้คุณลุงเขาก็ drift เรือใหญ่เลยทุกคนตอนเข้าโค้งคือเสียวมากนะ แต่แบบแกโคตรเก่งอะทุกคนก็ขับขับไปค่ะระยะเวลาที่ขับก็เกือบชั่วโมงเลยค่ะทุกคนก็คือเราก็จะได้เห็นบ้านเรือนต่างๆค่ะ คือในสังเกตคือแต่ละบ้านเนี่ยเขาจะมีเรือเป็นของตัวเองด้วยนะทุกคน แล้วก็ลอดใต้สะพานผ่านวัดนะคะอ่าวัดแรกคือวัดตะล่อมค่ะตรงใต้สะพานก็เป็นเหมือนที่เก็บเรือค่ะทุกคน ซึ่งปกติเนี่ยไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้เลยนะ แล้วลุงเขาก็วิ่ง speed มากทุกคนในใจแบบ oh my god แล้วคือปกติเนี่ยเป็นคนที่เมาเรือด้วยนะ อันนี้จะเป็นสวนกล้วยไม้ค่ะทุกคน แต่ว่าเขาไม่ได้แวะให้เราดูนะคะ นี่น่าจะเป็นท่าเรือที่เอาไว้ซ่อมเรือค่ะ นี่โค้งอีกแล้วค่ะทุกคนจะบอกว่าลุงโค้งเก่งมาก นี่แกรีบขับมากเนี่ยรู้สึกว่าการมาเที่ยวคนเดียวมันก็ดีเหมือนกันนะทุกคน เหมือนเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ๆค่ะ ไปในที่ที่คนไม่รู้จักเรา เราสามารถทำอะไรก็ได้แบบ happy อะทุกคนไปถามทางได้กลัวแบบไม่ต้องเสียหน้า คือเหมือนทุกคนใจดีมากเลยอะนี่คุณลุงก็ถอยเรือกลับเข้าท่านะคะ แบบเอออะตอนเนี้ยกูจะอ้วกแล้ว แต่โดยรวมๆคือ happy ค่ะ ลองไปเที่ยวคนเดียวดูนะคะ